นิ้งครับวันนี้ครับ
คุณนิ้งครับ คุณนิ้งครับ
ครับ
ครับน่าจะ ทุกท่านประจำที่เรียบร้อยนะครับ ขอเชิญท่านสื่อมวลชนเชิญเก็บภาพนะครับ และขอโยน เวทีนี้ให้กับท่านเลขาธิการพรรคเพื่อไทย เชิญท่านวรวงศ์เทียนทองครับ
เรียนพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนที่การเมือง ฝ่ายร่วมรัฐบาลนะครับได้มาแสดงจุดยืนร่วมกัน จากที่วันที่ 14 สิงหาคมพุทธศักราช 2567 นะครับ ที่ศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัย 1 ของประเทศไทย 30 นะครับวันนี้ พวกเราทุกคนในนามของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาล วันนี้มีจุดยืนเดียวกัน หลังจากที่พรรคเพื่อไทยได้มีการประชุมกรรมการบริหารพรรค ได้มีมติ เสนอชื่อนางสาวแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ 31 ซึ่งจากที่ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรนะครับท่าน อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทาได้ออกหนังสือเชิญประชุม วาระการประชุมในวันพรุ่งนี้วันที่ 16 สิงหาคมซึ่งเป็นการเลือกนายกรัฐมนตรีในสภาผู้แทนราษฎรก็จะมีการเสนอชื่อโดยพรรคเพื่อไทย ทุกๆพรรคนะครับให้ความเห็นชอบ ท่าน คุณแพทองธารชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีวันนี้ก็ขออนุญาตเปิดฟลอร์นี้นะครับให้เกียรติทางพรรคร่วมรัฐบาลนะครับเชิญท่านอนุทินชาญวีรกูลท่าน รักษาการรองนายกรัฐมนตรีแล้วก็หัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับ
พรรคเพื่อไทยในฐานะที่เป็นพรรคแกนนำ ร่วมรัฐบาลเนี่ยนะครับเป็นผู้ที่จะเสนอคนที่เหมาะสมที่จะดำรงตำแหน่งนายก ซึ่ง ทางพรรค แจ้งให้ พรรคร่วมรัฐบาล นำเสนอท่านแพทองธารชินวัตร ลงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อสภาผู้แทนราษฎรในวันพรุ่งนี้นะครับพรรคภูมิใจไทยก็รู้สึก ยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับตัวพรรคเอง เรียกประชุม สมาชิก พรรคเมื่อเช้าวันนี้บุคคลที่จะดำรงตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีนะครับซึ่งก็เป็นไปตามที่เราได้คาดการไว้เมื่อเช้ายังไม่ได้รับทราบว่าจะเป็นคุณแพทองธารแต่ว่าก็ขอเป็นบุคคลที่ทางพรรคเพื่อไทยได้นำเสนอขึ้นมานะครับซึ่งก็พอทราบว่าเป็นคุณแพทองธารชินวัตร นะครับก็เราก็ยิ่ง มีความมั่นใจนะครับแล้วก็เชื่อมั่นว่า ภายใต้การนำของ ท่าน ว่าที่นายกรัฐมนตรี ท่านแพทองธารชินวัตรนะครับพวกเราทุกคนก็พร้อมที่จะ ให้การสนับสนุนร่วมมือนะครับอย่างเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ท่านดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการครับขอบพระคุณครับ
ประสบความสำเร็จครับขอบคุณครับ
สวัสดีพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะก็ขอบพระคุณอย่างมากที่มารวมตัวกันในวันนี้ค่ะก่อนอื่นเลยค่ะดิฉันขอขอบพระคุณนะคะกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ได้เสนอชื่อของดิฉันนะคะให้ มาเป็น ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนะคะแล้วก็แน่นอนค่ะต้องกราบขอบพระคุณพรรคร่วมทุกท่านด้วยนะคะสำหรับการสนับสนุนนี้ค่ะแน่นอนค่ะว่าดิฉันก็จะทำทุกอย่างให้เต็มความสามารถนะคะแล้วก็รอดู ผลโหวตพรุ่งนี้กันอีกทีให้เป็นทางการนะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมานะคะ พวกเราทุกคนอย่างที่ได้พูดกันเมื่อกี้นะคะว่า เราทุกคนก็ชื่นชม ในการทำงานของท่านนายกเศรษฐานะคะแล้วก็เสียดายที่จะต้องเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะคะก็ที่เกิดขึ้น อย่างที่เราไม่ได้ คาดฝันเอาไว้นะคะ ก็ ผู้ใหญ่คนหนึ่งที่ดิฉันเคารพ รักนับถือมาตั้งแต่ก่อนเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะก็ท่านเป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนะคะก็เสียดายค่ะโอกาสนี้แต่ว่าแน่นอนค่ะประเทศต้องไปต่อพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล วันนี้เรามีความพร้อมค่ะที่จะดันประเทศต่อดิฉันเองมั่นใจในพรรคเพื่อไทยมั่นใจในพรรค ร่วมรัฐบาลทุกๆพรรค ที่จะ ช่วยกันนะคะ นำพาประเทศของเราให้หลุดพ้นจากวิกฤตเศรษฐกิจค่ะแล้วก็ แน่นอนว่าเรามารวมตัวกันในวันนี้เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เห็นค่ะว่าเรามีความตั้งใจมีความมุ่งมั่น ในการที่จะผลักดันประเทศให้ไปต่อ ค่ะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆค่ะที่มาร่วมกันรวมตัวกันแล้วก็ตกลงกันเพื่อทำเพื่อประเทศชาติร่วมกันต่อไปค่ะขอบคุณค่ะ